ปวดร้าวสวงในเหมือนดังหรือไทยถูกใครย่ำเหยียบเมื่อรีรักก็คงต้องเปรียบดังเหยียบลงบนพื้นไฟ เจ็บช้ำจนเกินจะให้ใจเดินฝืนไป ซาบซึ้งสุดขั้วหัวใจ ในความรักที่เคยผ่าน
คุณลุงจะไม่ยอมให้อภัยผมจริงๆเหรอ
ไม่คิดให้ไกล
ไม่ ผมจะทำทุกอย่างให้ผมได้แต่งงานกับคุณลุง
ไม่มีวันซะหรอกค่ะคุณไกร คุณก็เหมือนเจ้าคุณพ่อ ใฝ่ต่ำ มักมาก ทำดีก็แค่ต่อหน้า ลับหลังก็ทำตัวโสมมไร้ศักดิ์ศรียิ่งนัก ไม่มีทางที่ลุงจะแต่งงานกับคุณเป็นอันขาด คุณไกรการุณพินิจ คุณเป็นคนเลว
คุณรุ่งก็พูดเกินไปผู้ชายไม่ได้เหมือนกันหมดทั้งโลกคนดีๆก็มีถมเถไป
คุณรัฐหยุดพูดไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาสรรเสริญเยินยอผู้ชายผู้นั้นให้พี่ได้ยินไปเลยค่ะพี่ไม่ชอบกับคุณรัฐหยุดพูดไปเลยนะคะ
ทำไมเราจะพูดไม่ได้คะก็ในเมื่อคุณลุงอ่ะชอบตัดสินคนอื่นแบบไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ย หรือว่าที่ผ่านมาคุณรุ่งไม่มีความสุขก็เลยไม่อยากจะเห็นคนอื่นมีความสุขไปด้วยคุณรุ่งช่างเป็นคนที่มี มองโลกในแง่ร้ายอย่างนี้เหลือเกินรัฐไม่ขออยู่กับคุณลุงแล้วค่ะ
คุณลุงคะ
พี่ทำไม่ได้แล้ว
คุณลุง
ออกไป ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
คุณลุงคะคุณลุงอย่าไปเลยนะคะ
คุณนี่ช่วยพี่ด้วยป้าพิมพ์ป้าพิมพ์อยู่ไหนอะช่วยด้วย
ค่ะคุณลุง คุณลุงอย่าเป็นอะไรนะคะ คุณลุงทำใจดีๆนะคะ เดี๋ยวป้าจะไปเอายาหอมยาลมยาอมยาหมองมาให้แป๊บนึงนะคะ คุณลุง
ปวดหัวเหลือเกิน
สักครู่ค่ะ
นี่ค่ะ พี่รักคุณนิดนะคะ คุณนิดจะจากพี่ไปไหน อย่าทริกเกอร์หรือว่าแสดงสัญญาณอะไรให้พี่รู้ ว่าคุณนิดจะย้ายไปอยู่กับคนอื่นเหมือนนางน้องไม่รักดีคนนั้น
ค่ะคุณลุงนิดสัญญาว่านิดจะอยู่กับคุณลุงตลอดไป
สัญญาแล้วนะคะ
ค่ะ แต่ถ้ามีคนมาจีบก็ไม่แน่
คุณนิดครับ ไหนคุณนิดว่าจะคุยกับคุณลุงเรื่อง MNP ของเรา คุณนิดจะกลัวอะไรล่ะครับ
คงไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณลุงโรคหัวใจกำเริบนิดไม่อยากทำให้เธอเสียใจ
แล้วเรื่องของเราล่ะครับ
รอก่อนนะคะคุณเล็กถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่นิดจะเรียนเธอเอง
ผมรู้ว่าคุณนิดไม่กล้าคุยกับคุณลุงเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
คุณก็รู้นี่คะว่าทำไมเรื่องการย้ายเครือข่ายหรือ MNP ของเรามันเป็นไปไม่ได้หยุดแค่นี้เถอะค่ะ
ไม่ครับ ผมไม่หยุด ต่อให้ผมตาย ผมก็จะไม่หยุดเรื่องนี้ ผมต้องพาคุณนิดย้ายมาอยู่กับผมให้ได้
ยาค่ะคุณลุง
ขอบใจมากจ้ะป้าพริ้ง
ค่ะ
นี่ป้าพริ้งรู้ไหมคะวันนั้นน่ะลุงไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าอยากจะตายด้วย แต่จริงๆแล้วลุงแอบค่ะ สะใจมากเลยค่ะในที่สุดคุณนิดก็เลิกยุ่งกับไอ้เมืองเล็กสักที ลุงเก่งไหมคะป้าพริ้ง ใครโทรมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อ้าวปางเชยสักครู่นะ ปางเชยค่ะคุณลุง
ว่าไงจะปางเชย นี่ใช้ AIS เหมือนกันละสิเสียงชัดมากๆเลยอะ แต่คราวหน้าบีบีมาก็ได้นะ อะไรนะ ในเมืองเล็กอยู่กับคุณนิดข้างล่าง รีบไปจัดการได้แล้ว คุณนิด นี่เธอกล้าดียังไงพาผู้ชายคนอื่นพอจริงเข้ามาอยู่บ้านของเราแบบนี้ฮะ
คุณลุงหลอกนิดว่าคุณลุงเป็นโรคหัวใจเพื่อให้นิดถอดเอาไปอยู่กับคนอื่นนิดเกลียดคุณลุงไม่ต้องมายุ่งกับนิด
นี่แกกล้าพูดกับพี่อย่างนี้เชียวหรือ นางน้องไม่รักดี หลงผู้ชายคนอื่นจนหัวปักหัวปั๊มลืมความหวังดีของฉันแก
อย่าคุณลุงอย่าคุณลุงใจเย็น
ปล่อยฉันปล่อยฉันออกไป
หยุดพฤติกรรมป่าเถื่อนคุณได้แล้วครับคุณลุง ถ้าคุณลุงต้องการให้คุณนิดอยู่กับคุณลุงที่นี่ คุณลุงต้องยอมให้ผม port in ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ด้วย
ไม่มีทาง
แต่ทำไม คุณนิด ก็จะต้องย้าย port out ไปอยู่กับผมใช่ไหมครับ
ฉันไม่ยอม
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่นิดจะไปนิดข
ขออะไรนะครับ
อตบหนังพี่โรคจิตนี้สักทีหนึ่ง
ป้าพิมพ์
ใจเย็นค่ะคุณลุง
ป้าพิมพ์ดูทั้งน้องไม่รักดีคนนั้นมาทำกับลุงสิ
ใจเย็นนะคะคุณลุงสมน้ำหน้า น่าสงสารจริงๆคุณลุงของป้า
ดูสิคะป้าพริ้ง ดูนางน้องไม่รักดีพวกนั้นมาทำกับลุงสิคะ
ตรงมา
เราต้องช่วยกันนะคะป้าพริ้ง
ค่ะคุณลุง
เราต้องช่วยกันมาเซฟให้คุณนิดเนี่ยอยู่กับเราตลอดไปไม่ให้ย้ายไปที่อื่นให้ได้
แล้วมาเซฟจะทำยังไงอะคะคุณลุง
ง่ายมากๆเลยค่ะป้าพิงเพียงแค่เราใช้ความดีและก็ความจริงใจของพวกเรานี่แหละค่ะ ดูแลและก็ใส่ใจปัญหาของลูกค้าเปรียบเสมือนเป็นปัญหาของพวกเราเอง แค่นี้ลูกค้าก็จะรักเราแล้วก็อยู่กับเราไปตลอดนานเท่านานแล้วล่ะค่ะ เราต้องช่วยกันนะคะป้าพริ้ง
ได้ค่ะคุณลุงป้าจะทำนะคะป้าสัญญาค่ะคุณลุง
สัญญานะคะ
สัญญาค่ะ
ฝากเพื่อนๆดูแลลูกค้าของเราทุกๆคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับคำศัพท์ใหม่ของวันนี้คือ port in port in หมายถึงลูกค้าต่างเครือข่ายที่ขอโอนย้ายเลขหมายเข้ามาในเครือข่าย AIS Port out Port out หมายถึงลูกค้าในเครือข่าย AIS ที่ขอโอนย้ายเลขหมายออกไปเครือข่ายอื่น Must save Must save หมายถึง กลุ่มลูกค้าในเครือข่าย AIS ที่พวกเราต้องช่วยกันดูแล เพื่อไม่ให้ย้ายออกไปใช้เครือข่ายอื่นค่ะ Trigger Trigger หมายถึงสถานการณ์หรือ Activity ที่เป็นสัญญาณว่า ลูกค้ามีแนวโน้ม Port out ออกจากระบบของเราค่ะ ยังไงก็ฝากดูแลลูกค้าทุกๆคนของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ละครจบลงแล้ว แต่จันทร์หน้าพบกับครูลอล่าได้ใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ
ใครคนไหน ได้สมใจ ถ้าจากฉัน จะไม่มี ใครคนไหน ได้สมใจ นอกจากฉัน